ดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวไทบ้านสิมาแกงจืด พี่น้อง แกงจืดวุ้นเส้น อยากกินเนาะ ใส่กระดูกหมู อันดับแรกเฮาก็ตำพริกไทย ใส่กระเทียม แล้วก็หัวอันใบ พี่น้อง ใบหอมป้อมหรือผักชี ผักชีฝรั่งที่เขาเจ้าเอิ้นเนาะ ตำให้มันละเอียด ใส่ผักชีนำ ใบฮากผักชีเนี่ยพี่น้อง เพราะหยัง เพื่อให้มันหอมกว่าเก่า รากผักชีฝรั่ง ผักหอมป้อมเฮานี่เนาะ มาโขลกให้มันละเอียดเนาะ แล้วก็ไต่ใส่หมูบดเนาะพี่น้อง หมูใส่พอประมาณ แล้วก็กระดูกหมูเอาใส่นำ หมูใส่นำ แล้วก็สิตำให้เข้ากัน สิเติมน้ำปลาพี่น้อง เติมน้ำปลาปรุงรสเข้าไปเลย อันนี้สูตรสาวไทบ้านเนาะ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ตามด้วยเกลือ ใส่น้ำปลาแล้วก็เกลือ แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวนะพี่น้อง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เฮาก็จะตำให้มันเข้ากัน แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงอีกพี่น้อง เพิ่มเติมซีอิ๊วขาวอีก แล้วก็สิตำให้มันเข้ากับเครื่องเทศที่เฮาคลุก เฮาเคี่ยวตำให้ละเอียดทีเดียว ตำให้มันเข้ากัน มันสิเข้าน้ำเข้าเนื้อ เสร็จแล้ว หม้อเดือดแล้วเติมเลยพี่น้อง เอากระดูกหมูใส่ก่อน เดือดแล้ว ก็จะเป็นก้อน ก็ปั้นเป็นก้อนลง ปั้นเป็นก้อนลง เอาผสมกัน ใส่ผักใส่เส้นแล้วพี่น้อง แกงจืดแซ่บๆ เด้อพี่น้อง แกงจืดต้มกระดูกหมู กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนผสมกระดูกเนาะ แล้วก็ใส่เส้นร่อน ใส่เส้นร่อน แซ่บ